โลกนี้มันช่างกว้างใหญ่ ไม่สนยังไงก็ไปได้ มันกันแบบไม่แคร์ใคร จะที่ไหนเฮฮาด้วยกันไม่มีหยุด จะกินนอนด้วยกันหน้า
ดาราวิลล่าสามสัปดาห์แล้วของแคมป์ดาราแคมป์นี้ที่เขาใหญ่ สนุกสุขีทั้งเกมการละเล่นและการเรียนรู้วิถีชีวิตของพี่ๆชาวบ้านเช้าแรกของสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร หลังจากเมื่อคืนได้เล่าเรื่องสยดสยองกันไปแล้วเราไปดูกันเลยครับ
เรื่องมันน่ากลัวตื่นเต้นมากเลยนะ
ใช่
พูดถึงว่าแบบเนี่ยแต่ละคนที่ไปเจอมาเนี่ยโอ้โหสานี่ก็น่ากลัวแล้วไปฟังเรื่องต่อไปกัน
เช้าแล้ว เขาเลิกเขาจบแล้วพี่
พูดว่าค่ำตลอดเลย
แม่อยากจะบอกนะว่าแคมป์นี้เป็นอีกหนึ่งแคมป์ที่มีความสุขมากๆเนาะนะพิธีกรของเราทั้งหมดนี่ก็รู้สึกดีใจขอบคุณนะสำหรับแขกรับเชิญของเราที่มา และวิลล่าของเราเนี่ยจะพาเนี่ยทุกๆ คนไปทานอาหารอร่อยๆสเต็กที่นี่สุดยอด
เฮ้ยแต่พี่แอนดี้
ครับ
ตังค์สำหรับบริหารในวิลล่าเรามันมันไม่พอนะพี่ถ้ากินทุกคน
นะเอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาไปกินหมด
พูดขนาดนี้นี่ทุกคนจะกินหมดมันก็มันก็ไม่สนุกเอาเป็นแค่สี่ก็พอครึ่งหนึ่งของเราครับยังยังไม่รู้เราต้องมาวัดกัน เราต้องมาวัดกันดีกว่า เช้าเช้าอรุณโอ้โหแสงเจิดจรัสแบบนี้ คงจะได้พลังกันไปเรียบร้อยแล้ว เกมแรกวันนี้ตอนเช้า ผมขอตั้งชื่อเกมนี้ว่าวัดใหญ่
โอ้
เอาสิตุ้ยเฮ้ยเอาสิตุ้ยเฮ้ยตุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เคยแพ้ใครเฮ้ย
เอาเอามา
เคลียร์เลย
ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันไม่เคยแพ้ใครเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวก่อนนะไม่มีใครถามเลยว่าวัดใหญ่วัดอะไรกัน
เออ
รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้
รู้อยู่แล้ว
ใหญ่
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
มาถึงคู่แรกกันเลยครับ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็คือ คุณป๋องเดอะชา มาถึงอีกฝั่งซ้ายผมนะครับมุมน้ำเงินครับก็คือคุณตุ้ย เอ เอฟ
เกมวัดใหญ่คู่แรกครับพี่ป๋องเจอกับหนุ่ม Tui kiatkamol ขมกันน่าดูครับบอกได้คำเดียวว่าเกมนี้น่ากลัวกว่าเล่าเรื่องผีเมื่อคืนอีกครับคอยดู
คุณคิดว่าส่วนไหนของคุณใหญ่ที่สุด คุณบอกมาเลยครับ
ผมก็ไม่อยากคุยนะกับตุ้ยนะผมว่าผมใหญ่กว่าตุ้ยทุกอย่าง
แล้วคุณตุ้ยครับ
ใหญ่เป็นจุด
และวัดใหญ่โจทย์แรกก็คือ รูจมูก
รูจมูกโอ้โหมาดูครับว่าวัดใหญ่รูจมูกนี้ของใครจะใหญ่กว่ากัน
เราจะวัดจาก
อะไรครับ อะไรอ่ะ
เนี่ยนิ้วของพี่ห้านิ้วเนี่ยเราจะเริ่มจากจุดนี้ก่อนนิ้วก้อยแล้วคุณเฮ้ยเฮ้ยจริง
คุณไปถามผมเลยว่าผม โอ้โหแล้วตอนแรกเป็นหวัดด้วย
สองวันแล้ว
สองวันแล้วอ่ะคือคุณจะเอานิ้ววัดอะไรผมไม่ว่าแต่ขอมือข้าง
พี่บอกเอาไปเลย
ต้องถามก่อนว่าคุณต้องการรูเดียวกันไหม
ผมอะไรก็ได้แล้วแต่ตุ้ย
มาครับผมอ่ะหนึ่งสองสาม
แต่รูจมูกเล็กมากเลยนะ
เล็กเล็กเขาเล็ก
เฮ้ยเข้าได้เข้าได้โอเค
โอเคโอเคโอเคได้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 
ผ่านนะ
พี่
ตุ้ยผ่าน
อ่านิ้วเดิม
พี่ป๋อง พี่ในจมูกพี่มีทาซานมาเลย ขนจมูกยาวเถาวัลย์ ใหญ่ใหญ่นิ้วอยู่
โอ้ยใส่ได้สบายโอ้โห โอ้โห ผ่านนิ้วก้อยผ่าน
ก้อยผ่าน
มาถึงนิ้วนางนิ้วนางนิ้วนางอ้าวไปนิ้วนางนิ้วนางนิ้วนาง
นิ้วนางนะไหวไหม
โอ้ยใหญ่มาก
เฮ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้
โอ้โหใหญ่ โอ้โห ลึกมาก
นี่แค่นี้ครับ นิ้วนางผ่าน
นิ้วพี่ใหญ่มากนิ้วพี่ใหญ่มากอ่ะ ตึงหมดเลยอ่ะ
ไปเอาโป้งเลยไหม
เออโป้งเลย
โป้งเลยอ่ะโป้งเลยอ่ะ นิ้วโป้งเป็นนิ้วสุดท้ายถ้าเข้าไปแล้วขอเน้นเรื่องของความลึก เพราะเมื่อกี้มันห้ามิลมันเล็กๆไงแล้วนิ้วโป้งมันคือนิ้วที่ใหญ่ที่สุดใน
เก่งกันด้วยเวลาคุยกันเนี่ยอธิบายเกมดูเก่งกันทั้งคู่เลยนะดูอธิบายเข้าใจหมดเลยอ่ะ
ใช่ถามเขาบ้างไหม
เป็นเป็นเกมของวิลล่า
อ้าว
คุณมาวิลล่าต้องลุยทุกอย่าง
วิลล่า
อ่ะหนึ่งสอง
ดูนิ้วโป้ง
ไม่ได้เว้ยนิดเดียวนิดเดียว
เดียว
อยากอยากรอยเนี่ย
เอาเอาเดี๋ยวไม่เจ็บเหรอ
แค่นี้นะ
ดูยากเลย
ว่าคือดูจริงจังนะ ชีวิตเคยจริงจังเลยขนาดนี้
เท้าก่อนพวกใช้ไอ้ที่สวนสวนทวารกันเลยนะว่ายาวลึกขนาดไหนนะ นี่ยาวย้ายไหม
อ้าวแล้วไปตุ้ยตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเซน
หนึ่งเซนครับที่โป้งครับพี่ป๋องนะ พี่พี่รูพี่ผมเล็กข้างนะตันไปแหวกแหวก แหวกพี่แหวกไงไง
นะไป
ลักษณะเหมือนจะสั่งน้ำมูกนะ
เฮ้ยลึกว่ะ
ว้าว
เท่าไหร่
สองเซน ดูจมูกของพี่ป๋องชนะไป
โอ้โหเจ๋งจริงๆครับผู้ชนะรูจมูกใหญ่พี่ป๋อง และคู่ต่อไปครับนาตาลีกับปอย
ใหญ่โจทย์ที่สองนั้นคือ
วิบากกรรมของทั้งคู่ต้องวัดใหญ่อะไร
ความกว้างของปากครับ
แม่ทำบาปทำกรรมอะไรกันมาเอ้าไปวัดกันเลยครับ
พร้อมแล้ว อ้าปากครับ
ทำไมโดนสั่งอ้าปากมันยาก
อ้าปากครับ พร้อมนะ นี่จากจากริมฝีปากนะ เจ็ดแล้วครับเจ็ดเซนได้ไหมเจ็ดเซนครับเจ็ดเซน นาตาลีเอาไปเจ็ดเซน มาถึงน้องพลอย
เคยดูด้วยเว้ย
ขออนุญาตนะครับ จากริมฝีปากนะครับ อีกครับเอา
ปล่อยอย่าอันปล่อยอย่าอัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่า
เจ็ดเซนแปดเซน โอ้โหน้องปอยนี่แปดเซนมาแล้วว่า ผู้ชนะในวัดใหญ่คือน้อง
แชมป์ตักใหญ่เป็นของปอยไปครับและคู่ต่อไปครับเป็นคู่ของแจ็คและพี่เอ
และคู่ที่สามนี้ครับฝั่งขวามือของผมคือคุณแจ็คไรเดอร์
ลีลาเขาเยอะมาก
ข้างซ้ายผมคือพี่เอเชิญยิ้ม
ไอ้นั่นมันมายิ่งใหญ่แล้วน่ารักต้องข่มด้วยความน่ารัก
วัดใหญ่โจทย์นี้
ครับ
โจทย์ที่สามคือ
จัดไปเลยแอนดี้เอาแบบแมนสุดๆขนหน้าแข้งเนี่ยนะโอ้โหจะบ้าคิดไม่ได้ไงเนี่ย
ๆขนหน้าแข้งครับ ดึงขึ้นมาสักเส้นตามสบายเลยหนึ่งเส้นแล้วมาวัดกัน สดๆกันตรงนี้เลยว่าใครยาวกว่ากันใครถ้าใครยาวกว่ากินสเต็ก
คนอื่นแค่ทรมานของเรามีเจ็บปวดด้วย
อ้าวเลือกเลยตามสบายไปมุมของตัวเองเลยครับ
แหมดูเอาละกันครับคุณผู้ชมครับขนหน้าแข้งเส้นเดียวเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับโอ้โหช่วยกันหาใหญ่เลย
ยาวเนี่ย
ใช่เปล่าโอ๊ย พอแล้ว
นี่เขาหาขนแล้วหาหมัด โอ้ยไอ้ตัว
ได้
เออนั่นเลยโอเค
อ่ะได้ขนหน้าแข้งกันมาแล้วเรามาดู
ไอ้ช่วยกันหานี่ก็เรียกว่าหาแล้วครับนี่มานั่งวัดกันต่ออีกหาเข้าไปอีกเอ้า
และตอนนี้ขนทั้งสองนะครับเราเราจัดเรียงเหมือนกับ ฝั่งแต่ละฝั่งเลยนะก็คือซ้ายสุดเนี่ยก็คือพี่เอ๋ขวาสุดคือพี่แจ็คนะ
โอ้โหตั้งใจมากๆครับ
วัดใหญ่ขนหน้าแข้งพี่เอ๋ชนะไป
แม้ผมจะไม่ที่ตรงครับแต่ว่ายาวกว่าพี่เอชนะไปครับ
เกมชื่อวัดใหญ่ขนหน้าแข้งทำไมไม่วัดครับว่าของใครใหญ่และสุขภาพดีกว่ากันนะ
เกมวัดใหญ่ยังไม่หมดแค่นี้ครับช่วงหน้ามาวัดกันต่อ
โอ้
เต่าเต่าเต่ามีสิคะเดินไปเดินมามันต้อง
ผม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 
หมูเผ็ดหมูหยองหมูกระป๋องจะลงสนามสีฟ้ามาช่วยกันหาหมูสนามจะลงกระป๋อง
ดาราวิลล่า